สวัสดีจ้า วันนี้จะกินตำปู โอ้ยเผ็ด เมื่อกี้ชิมไปแล้วเผ็ด ตำปูตำปูดอง ปูจืดดอง นี่ เห็นไหม อร่อย แซ่บแซ่บ ก็จะมีนี่ดา ยอดกระถิน แล้วก็ ผักบุ้งน้อย กินกับขนมจีน นี่ กินกับขนมจีน รู้ว่า จะมองเห็นไหม น่ากินไหม รถผ่านไปผ่านมาแล้วเขาก็จะว่าอีกคนนั้นมันเป็นอะไรมันนั่งคุยคนเดียว <laughs> เขาจะว่าบ้าเนาะ เขาจะบ้าบ้าบ้าก็เรื่องของฉันเนาะฉันจะกินปูดูอันนี้ ปู ปูปูจืดดอง แล้วก็เอามาตำ อร่อย อุ้ยแซ่บ นี่กินแบบนี้ กินก็ จิ้มจิ้มน้ำ นี่ จิ้มน้ำแล้วก็ ดูด อากาศมันร้อน ครึ้มนะแต่ร้อน กินแต่ขนมจีน จิ้มจิ้มจิ้ม เอาขนมจีนจิ้มน้ำ เอา อร่อยขนาด แซ่บ สดน้ำ อร่อยจริง นี่ค่ะ คลิปนี้ก็เท่านี้เด้อ อย่าลืมไปทำกินกันเด้อ แซ่บขนาด